การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการ นายเจษฎา บุตรดีไชย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยสีเสียด และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซ่าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง รอบการประเมินครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียน ผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ และดำเนินการตามแผนที่วางไว้ หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น โดยผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา องค์ประกอบของหลักสูตรถูกต้องครบถ้วน มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผล การใช้หลักสูตร เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีการจัดเตรียมการจัดการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ และการใช้สื่อการสอนที่หลากหลาย มีเครื่องมือที่ใช้ในการวัดผลประเมินผล เพื่อนำผลไปปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนรู้ต่อไป หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา ครูและนักเรียนสามารถสร้างสื่อได้ด้วยตนเอง และมีการรายงานผลการใช้สื่อและนวัตกรรม หนึ่งจุดห้า การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการนิเทศ กำกับ ติดตามกระบวนการจัดการเรียนรู้ของครู อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จัดให้มีการศึกษาวิเคราะห์และสรุปปัญหาในชั้นเรียน เพื่อสรุปวิธีการแก้ไขปัญหา และการดำเนินการแก้ไขปัญหาต่อไป ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดทำคู่มือการบริหารงานสี่ฝ่าย และบริหารงานทั้งสี่ด้าน ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการประชุมมอบหมายงาน เกี่ยวกับการจัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ตลอดจนมีการจัดตั้งคณะกรรมการนักเรียน และเครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อดำเนินการติดตามรายงานผลการบริหารกิจการผู้เรียน สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดทำบันทึกการเยี่ยมบ้านนักเรียน ข้อมูลพื้นฐานนักเรียน และจัดให้มีมาตรการดูแลนักเรียนด้านความปลอดภัย ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร บริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์นวัตกรรมในการบริหารจัดการสถานศึกษา และพัฒนาสถานศึกษา โดยการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่าเป็นสำคัญ สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการจัดทำนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา เจษฎาโมเดล โดยยึดหลัก พี ดี ซี เอ P J Joyful ยินดีสนุกสนาน A Act พรบกฎหมาย D S Safety ความปลอดภัย S Success ความสำเร็จ C A Appreciation การแบ่งปัน R Review ทบทวน วิจารณ์ A A R L ประโยชน์ คุณค่า D Democracy ประชาธิปไตย โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการ เคียงคู่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครอง ตลอดจนเข้าร่วมกิจกรรมสัมพันธ์ชุมชน เพื่อสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับชุมชนและเครือข่าย เพื่อแก้ไขและพัฒนาการเรียนรู้ สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการและจิตอาสาแก่ชุมชน ตลอดจนสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและส่งเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการพัฒนาตนเองเกี่ยวกับสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ตลอดจนเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ห้าจุดสอง การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา นำนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาแก้ไขปัญหาในการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดให้มีการนิเทศภายในห้องเรียน เพื่อติดตามประเมินผล และรายงานการแก้ไขปัญหาในการบริหารจัดการศึกษา